สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้นะครับผมมาเที่ยวตลาดจีนนะครับผม ตลาดจีนในประเทศอเมริกานะครับ เจ้าของตลาดนะครับผมเป็นคนจีนนะครับ แต่ว่าของในร้านพี่น้องครับ ที่เห็นนะครับในคลิปนะครับผม ก็สิมีสินค้าของประเทศจีน แล้วก็สินค้าไทยนะครับผมปนกัน มาเบิ่งนะครับในตู้นี้ว่ามีอิหยังแหน่ครับ ปลาไหล ของนะครับที่เป็นของไทยนะครับ เขาสิเอาฟรีซไว้นะครับผม ฟรีซไว้แบบนี้นะครับ ใส่ในช่องฟรีซ มีหมดครับ บ่ว่าสิเป็นหอย ปลา ปลาไหล แล้วก็พวกอันผักนะครับผม เอา เราเบิ่งไป มีปลานะครับ พวกผักกะเดา สะตอ บักกอกบ้านเรา ผักนะครับ นี่ แช่ฟรีซไว้จั่งซี้เลยครับ เป็นสินค้าจากประเทศไทยเรานี่แหละนะครับผม แต่ว่าขายอเมริกา ในอเมริกานะครับ นี่ก็ผักกะเดาครับ ในช่องนี้ก็พวกสะตอ ผักนั่นล่ะ ผักบ้านๆ เรา นี่ เขาเอามาขายต้องฟรีซไว้จั่งซี้ครับ ปลาหมึกครับ ปลาหมึกแพ็ค แล้วก็พวกสินค้านะครับ เป็นแพ็ค เป็นของทะเลจั่งซี้นะครับ นี่เป็นตลาดอยู่ในอเมริกานะครับ ฟรีซไว้แบบนี้ พวกลูกชิ้น พวกของกินนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นพวกซอส หน่อไม้ ปลากระป๋อง ของจีนกับของไทยครับ อยู่ในร้านนี้ก็ปะปนกัน บ่ว่าสิเป็นปลากระป๋องนะครับ หน่อไม้ดอง นี่ ยาวเรียงไปครับ สินค้าหลายครับ มีครบทุกอย่างครับ แต่เป็นตลาดคนจีน แต่คนจีนที่เป็นเจ้าของอยู่นี่เว้าไทยได้ครับ ก็เลยสามารถที่จะสั่งสินค้ามาขายในร้านนี้ได้ รวมกับของประเทศเจ้าของ ประเทศจีนครับ มีครบเบิดครับ ของดอง ทางลุ่มก็เป็นพวกน้ำเฮลส์บลูบอย น้ำปู น้ำปลา ซอสต่างๆ นะครับผม นี่นะครับเป็นสินค้าร้านในอเมริกา น้ำปูน้ำปลาปลาแดกนะครับ เชลฟ์ตรงกลางครับ ยาวยาวเรียงไปครับผม สองข้างทาง ซ้ายขวาครับ อัดแน่นด้วยสินค้าครับ เป็นสินค้าไทย จีน พวกผักนี่บ้านๆเฮาครับผม วางไว้จั่งซี้ ข่า บักแตง บักพริกนะครับผม มะเขือเทศ มะเขือ เป็นแพ็คแบบนี้นะครับผม คนจีน คนไทยนะครับ คนลาวนะครับ ก็มาซื้อนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านครับ เก็บมาฝากครับผม ร้านคนจีนขายสินค้าไทยจีนอยู่ในอเมริกาครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับผม เอาไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ